สวัสดีค่ะ มาพบกับครูรินอีกแล้วนะคะ วิชาคณิตศาสตร์วันนี้เนาะ เราก็จะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ จากชั่วโมงที่แล้วเนาะเราก็เรียนเรื่องเครื่องหมายกันแล้วนะคะ เครื่องหมายมากกว่า น้อยกว่า แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับนะคะ นักเรียนก็พอจะทราบบ้างแล้วนะว่าเครื่องหมายมากกว่านะคะ ปากมันจะอ้าไปทางซ้ายนะคะ ส่วนเครื่องหมายน้อยกว่าปากมันจะอ้าไปทางขวาใช่ไหมคะ นักเรียนอย่าสับสนนะ ถ้าเราสับสนเครื่องหมายนะคะ เราก็จะเขียนการเปรียบเทียบจำนวนผิดเลยนะคะ และก็อีกหนึ่งเครื่องหมายก็คือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เดี๋ยววันนี้เนาะเราก็จะเรียนเรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เราไปดูกันเลยว่าเรื่องการเรียงลำดับจำนวนเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะการเรียงลำดับจำนวนเนาะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ก็ต่อมาจากเรื่องการเปรียบเทียบจำนวนเนาะ ถ้านักเรียนรู้นะคะว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่านะคะ แล้วเราก็จะมาเรียงลำดับจำนวนตั้งแต่ สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบ นะคะ การเรียงลำดับจำนวนเนาะ จำนวนที่เขาให้มานะคะ ก็จะมีจำนวน สิบสอง สิบหก สิบแปด และ สิบห้า นะคะ เราจะใช้เส้นจำนวนเนาะในการเรียงลำดับหรือว่าเปรียบเทียบจำนวนนะคะ เรามาดูเส้นจำนวนแรกนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเนาะว่าเส้นจำนวนนี้นะคะ จะมีจำนวนตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ นะคะอ่า เมื่อเรารู้แล้วนะคะ จำนวนที่เขากำหนดมาให้มีอยู่ สี่ จำนวนใช่ไหมคะ ก็คือ สิบสอง สิบหก สิบแปด และ สิบห้า นะคะ เราต้องวงล้อมรอบจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะ จำนวนแรกก็คือ สิบสอง ใช่ไหมคะ จำนวนที่สองคือ สิบหก จำนวนที่สามคือ สิบแปด และจำนวนสุดท้ายคือ สิบห้า นะคะ ทีนี้เราจะมาดูเนาะการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปมากนะคะ ก็จะได้คือ สิบสอง สิบห้า สิบหก และ สิบแปด นะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนั่นเองนะคะ ถ้าจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย เราต้องเรียงลำดับจำนวนไหนขึ้นก่อน อ่า ก็คือ สิบแปด นะคะ สิบหก สิบห้า และ สิบสอง อันนี้ก็จะเป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนก็จะเห็นเนาะว่า สี่จำนวนนี้นะคะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ สิบสอง นะคะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ สิบแปด นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ การเรียงลำดับจำนวน อ่า อันนี้จำนวนมีเพิ่มมากขึ้นนะคะ มีห้าจำนวน จำนวนแรกนะคะ ก็คือ สิบสาม จำนวนที่สองคือ สิบ จำนวนที่สามคือ สิบเก้า จำนวนที่สี่คือ สิบเจ็ด จำนวนที่ห้าคือ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะใช้เส้นจำนวนเหมือนเดิมนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเส้นจำนวนก็มีจำนวนตั้งแต่ศูนย์ถึงยี่สิบนะคะ แล้วเราก็มาวงล้อมรอบจำนวนที่เขากำหนดมาให้นะคะ จำนวนแรกก็คือ สิบสาม จำนวนที่สองคือ สิบ อ่า จำนวนที่สามก็ สิบเก้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ เราต้องล้อมรอบจำนวนนะคะ ที่เขากำหนดมาให้ด้วยเนาะ แล้วเราจะมาเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากก่อนนะคะ เราจะเรียงจำนวนไหนขึ้นก่อนเอ่ย อ่า ก็ต้องเป็น สิบ นะคะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ เราก็จะเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากได้ สิบ นะคะ สิบสาม สิบเจ็ด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบ นะคะ แต่ถ้าเราจะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยนะคะ เราก็ต้องเขียนจำนวนแรกขึ้นก่อนก็คือ ยี่สิบ นะคะ สิบเก้า สิบเจ็ด สิบสาม แล้วก็ สิบ นะคะ เราก็จะเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยได้ดังนี้เนาะ แล้วนะคะ จากห้าจำนวนนี้นะคะ นักเรียนคิดว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยที่สุดเอ่ย อ่า ก็คือ สิบ นะคะ สิบ เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดนะคะ และจำนวนที่มากที่สุดก็คือ ยี่สิบ นะคะ อ่า เดี๋ยววันนี้นะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดคณิตนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก กับ หนึ่ง ร้อยสิบเจ็ด เนาะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนนะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อย หรือเรียงลำดับจำนวนจากน้อยไปหามากนะคะ เขาก็จะมีจำนวนมาให้เราเนาะ แล้วให้นักเรียนนะคะ ดูเส้นจำนวนนะคะ แล้ววงล้อมรอบจำนวนที่เขากำหนดมาให้ เสร็จแล้วเราก็มาเรียงลำดับจำนวนจากคำสั่งเนาะ เรามาดูนะคะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ เป็นการเรียงลำดับจำนวนจากมากไปหาน้อยเนาะ ตัวอย่างข้อนี้นะคะ เขามีจำนวนให้เรามา สามจำนวนนะคะ ก็คือ สิบสอง สิบแปด และ สิบสี่ นะคะ เราก็จะใช้เส้นจำนวนนะคะ ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง ยี่สิบ นะคะ นักเรียนก็ดูเส้นจำนวนเนาะ แล้วให้เราวงล้อมรอบจำนวนนะคะ ที่เขากำหนดมาให้ สามจำนวนก็คือ สิบสอง นะคะ นักเรียนก็วงกลมล้อมรอบจำนวนนะคะ ที่เขากำหนดมาให้ด้วยเนาะ จำนวนที่สองก็คือ สิบแปด ใช่ไหมคะ และจำนวนที่สามก็คือ สิบสี่ เนาะ นักเรียนก็ดูว่า สาม จำนวนนี้นะคะ สิบสอง สิบแปด และ สิบสี่ จำนวนไหนมากที่สุดให้นักเรียนเขียนเรียงลำดับนะคะ จำนวนแรกเนาะที่มากที่สุดนะคะ ก็คือ สิบแปด ใช่ไหมคะ อ่า สิบแปด เราเขียนไปแล้วเนาะ นักเรียนก็กาทิ้งออกไปเลยนะคะ กา สิบแปด ออกไปเลยเนาะ และก็จะเหลือจำนวนก็คือ สิบสอง กับ สิบสี่ ใช่ไหมคะ นักเรียนก็เปรียบเทียบจำนวนนะคะ ระหว่าง สิบสอง กับ สิบสี่ จำนวนไหนมากที่สุดเอ่ย อ่า ก็ต้องเป็น สิบสี่ ใช่ไหมคะ สิบสี่ มากกว่า สิบสอง นะคะ เราก็เขียนจำนวนที่สองก็คือ สิบสี่ เนาะ นักเรียนก็กาจำนวน สิบสี่ ออกไปนะคะ เหลือจำนวนเดียวแล้วก็คือ สิบสอง ใช่ไหมคะ ลำดับที่สามก็คือจำนวน สิบสอง นั่นเองเนาะ อ่า สำหรับวันนี้เนาะ การเรียงลำดับจำนวนนะคะ ก็ไม่น่าจะยากเนาะ เพราะว่านักเรียนก็พอจะนับจำนวนตั้งแต่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ ได้แล้วใช่ไหมคะ อันนี้เป็นการเรียงลำดับจำนวนนะคะ หรือว่าใช้การเปรียบเทียบจำนวนนั่นแหละที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเปรียบเทียบจำนวนนะคะ ว่าจำนวนไหนมากที่สุด น้อยที่สุดนะคะ แล้วเราก็มาเรียงลำดับจำนวนตามคำสั่งที่เขากำหนดให้นะคะ สำหรับวันนี้นะครูก็ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ หนึ่งร้อยสิบหก และ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นะคะ เรื่องการเรียงลำดับจำนวนเนาะ เรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแต่ว่าไม่ต้องส่งงานนะคะ วันนี้ไม่ต้องส่งงานเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเราจะเจอกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ